ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูไม้เสียบนะ อันนี้คือไม้จะเสียบในฤดูหนาวนะ เห็นไหมจะค่อยๆมีตาตุ่มตรงนี้เห็นไหม เล็บมือกับด้ามปวดไหม <laughs> เนี่ยตรงนี้นะเห็นไหมตาตุ่มตรงนี้เห็นไหมกล้องก็ไม่ค่อยชัดนะไม่ค่อยให้ลมไม่ค่อยให้ความร่วมมือเอาซะเลย จะ ดูช้านะ จนชมที่เสียบในฤดูหนาวนะจะช้า แล้วก็ ส่วนมากผมจะไม่เสียบในฤดูหนาวนะ ว่า กิ่งจะแตกได้ช้ามาก อันนี้หลายวันนั้นเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะอาทิตย์ประมาณ อาทิตย์บวกอีก3 วันคือเท่าไหร่ ไม่รู้ โอเคนะเดี๋ยวมาดูเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหลังจะพูดต่อพอดีผมต้องออกไปทำงานที่ทุ่งนาก่อน พอดีเพิ่งนอนตื่นโอเคนะครับผม ครับผมมาต่อที่ทุ่งนากัน อันนี้มาเปลี่ยนดินชวนชม ผมก็ใช้นี่แหละนะดีที่สุดแล้วที่มีในตอนนี้นะมีกาบข้าวสับแล้วก็ขี้วัวแห้งแล้วก็ดิน ทุ่งนาแหละ ชวนชมไม่ได้เปลี่ยนดินเห็นไหม ไม่โต นี่เห็นไหม เดี๋ยวแดดก็จะเผาเห็นไหมนี่ ทำให้เสียทำให้กิ่งไม่สวยไม่โตใช้ไม่ได้นั่นแหละนะ ก็ เดี๋ยวมาดูท่านชมผมที่จะเปลี่ยนดินลงกระถางใหญ่ผมจะใช้ไม้ไม่ใช่ บอกว่าชัดเนี่ยพูดไม่ชัด ใช้ไม้ไม่สวยนะเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่สวยเอาใส่กระถางใหญ่ๆไปเลย เสียเวลากระถางเล็กทำให้โตช้ามาก เล่นกระถางใหญ่ แต่ว่าเป็นไม้ที่ไม่สวยนะเป็นไม้ที่ไม่ได้ขาย เพราะว่าจัดใส่ใหญ่ไปเลยยิ่งใหญ่รากก็ยิ่งเดินได้ไว อาหารเยอะ โตไว ประมาณนั้นแหละนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้านะครับผมที่โทรเข้ามาขอบคุณท่านมากๆครับผมชม ก็มี นะครับผมคุณป้าคุณน้าถามเรื่องชมมา ผมไม่มีชม ดูสวยดูเยอะก็เก่งด้วยมีต้นไม่สวย ยังไม่ทำอะไรเอานะครับผม ก็ผมมาเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนดินจะชม เดี๋ยวเอาวันหลังจะถ่ายให้ดูกันแล้วกันยังไม่งามไม่ถ่ายเนาะ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านด้วย เฮ้ย บอยเอายัง เด็กแบบมาเอาว่าวมาวิ่งวิ่งว่าวปล่อยว่าว <laughs> แต่ว่าวโต โอ้ยไงแห้งโพดเดี๋ยวมาแลกเจอกัน ฮะ ตัวอยู่ใกล้โพด โอเคโอเคเขาทำงานก่อน ครับผม ก็จบแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยสวัสดีครับ